สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำค้างนะคะ ค้างไว้ให้พวกบวบพวกมะระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค้างผักนะคะ ก็อันนี้แหม่มทำคร่าวๆเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ เริ่มแรกของการทำค้างแบบสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็ต้องตอกขาด้านล่างก่อนใช่ไหมคะ ฐานนะ เนี่ยค่ะ เส้นนี้นะ นี่เส้นนี้ ใช้ค้อนตอกเลยค่ะ ตอกด้านบน พึบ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 ทำขานให้แน่นก่อนนะคะ จากนั้นถึงทำเนี่ยค่ะ ด้านบนแล้วก็มัดลวด แล้วก็ทำเส้น เส้นรองนี้นะคะ ไม้นะคะ แล้วสุดท้ายแล้วก็ถึงมาใส่เน็ตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ที่งอลวดก่อนนะคะทำแบบนี้นะคะ อ่าทำแบบนี้ จากหนึ่งเส้นนะคะ พับครึ่งลงมาใช่ไหม แบบนี้นะคะ งอ งอเขาพับไปอีกหนึ่งครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีเตรียม แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ อืม ม้วนๆไป ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ก็นี่นะคะ ค้างที่เราทำกันนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปนี้เราก็จะ ทำแบบนี้นะคะ เอาขามาตั้งอีกให้มันถี่ขึ้นนะคะ หรือว่าแล้วก็จะเอาเน็ตนะคะ เน็ตหรือตาข่ายนะคะ มากางไว้นะคะ ต้นพวกมะระต้นพวกแตงอะไรเงี้ยเขาจะได้เลื้อยพันไปได้นะคะ ก็ทำให้ดูประมาณนี้นะคะ ลองไปทำดูกันค่ะ